5 เคล็ดลับกินอย่างไรไม่ให้อ้วน อย่างแรกเลย 1. ทานให้น้อยลง โดยเฉลี่ยแล้วผู้ชายต้องการพลังงานราว 2,000 กิโลแคลอรี่ และผู้หญิง 1,600 กิโลแคลอรี่ต่อวัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยร่วมอื่นๆ เช่น อายุน้ำหนัก และกิจกรรมต่างๆ ลดปริมาณอาหารและเครื่องดื่มลง ให้น้อยกว่าพลังงานที่ร่างกายต้องการ 2. ทานคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลง ควบคุมแคลอรี่ เริ่มจากการทานแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลงกว่าเดิม เพื่อให้ร่างกายเปลี่ยนแป้งเป็นพลังงาน และทำให้ไขมันลดลงด้วย คาร์โบไฮเดรตต่ำจะช่วยลดน้ำหนักได้มากกว่าการอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ หรือมีไขมันต่ำถึง 2-3 เท่า 3. กินอาหารที่มีโปรตีนสูง จะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญแคลอรี่ ช่วยลดความอยากอาหาร และช่วยเพิ่มปริมาณการเผาผลาญพลังงานได้ถึง 80-100 กิโลแคลอรี่ต่อวัน 4. ทานผักผลไม้มากขึ้น ควบคู่กับการดื่มน้ำเปล่า 8 แก้วต่อวัน ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น การดื่มน้ำก่อนทานอาหาร จะช่วยลดความรู้สึกอยากอาหาร และช่วยดักจับไขมัน และช่วยขับถ่าย 5. ลดละเลิกขนมขบเคี้ยวหรือของหวาน นอกจากมีพลังงานที่สูงแล้ว ถ้าใช้หรือเผาผลาญไม่หมด ก็จะสะสมเป็นไขมันได้